เออถ้าอยากให้แรงก็จะแรงก็จะแรงให้สุดได้
เบียร์ เดอะวอยซ์ ฟาดเดือด ต่อสายตรงถึงคู่กรณีกลางไลฟ์ที่ทุกคนด่ามันไม่แฟร์กลายเป็นเรื่องราวดราม่าสนั่นโซเชียลส่งท้ายปีเลยจริงๆค่ะสำหรับนักร้องสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ ถึงเรื่องราวที่ถูกเพจดังออกมาแฉว่าแอบแซบกับชายคนหนึ่งในงานปาร์ตี้ทั้งๆที่แฟนสาวเขาก็อยู่ในงานและเธอก็รู้จักด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เบียร์ เดอะวอยซ์ ได้ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจโดยการโพสต์ข้อความไปแล้วรอบหนึ่งแต่กลับมีแชทว่อนเน็ตว่าเธอได้ทักไปขอโทษฝ่ายหญิงจนเกิดคำถามขึ้นมาว่าไม่ได้ทำแล้วขอโทษทำไมงานนี้เบียร์ เดอะวอยซ์ ก็ไม่ได้ปล่อยให้คนเข้าใจผิดนานเมื่อเจ้าตัวได้ออกมาไลฟ์พร้อมกับโทรหาฝ่ายหญิงเพื่อพูดคุยต่อหน้าทุกคนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายนั้นไม่รับสายโดยเบียร์ เดอะวอยซ์ ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าไม่ต้องรอเพจอื่นโพสต์ไม่ต้องคิดเองเบียร์จะโทรหาเจ้าตัวเองเลยงงมากกับการโพสต์แชทปิดชื่อคนอื่นเปิดชื่อตัวเองทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ได้มีอะไรตามที่เอาไปตีข่าวกันก่อนที่เบียร์จะทิ้งท้ายว่าถ้าอยากให้แรงก็จะแรงให้สุดได้
ที่ตอนนี้ทุกคนนะ เห็นดราม่าเนาะเห็นแชทเห็นอะไรหลายๆหลายอย่างทีเนี้ยเบียร์สงสัยอยู่อย่างนะ เรื่องอ่ะ มันมีแค่ สามคน ทุกคนรู้อะไรเกิดขึ้น แล้วก็ เบียร์สงสัยว่าทำไมพี่แอนถึงเอาแชทไปโพสต์แต่ปิดชื่อคนอื่น แต่เปิดชื่อตัวเองอ่ะอันนี้แล้วนะหนึ่งปิดชื่อคนอื่นเปิดชื่อตัวเอง แล้วมีอะไรทำไมสุดท้ายแล้วอ่ะไม่โทรมาคุยกัน อ่ะแล้วนะเบียร์รู้สึกว่าทุกคนก็ด่าด่าด่าแต่เบียร์ไม่แฟร์เลย ไม่แฟร์ เบียร์จะโทรหาเขา ให้ทุกคนเห็นไปเลย เดี๋ยวเรามาเคลียร์กัน แล้วเบียร์โทรไปหลายรอบแล้ว เขาไม่รับสาย เขารู้อยู่แก่ใจว่า เหตุการณ์จริงอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างในข่าวหรือเพจไหนโพสต์ เบียร์ถามหน่อยว่าเขาไม่คิดจะออกมา แก้มันบ้างเลยหรอ เขาเอาแต่สิ่งที่เขาอยากให้ทุกคนรู้รู้สึกอ่ะ เขาอยากจะปะทุมันปะทุมันสิ่งที่ทุกคน คิดว่า มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่เขารู้อยู่แก่ใจนะ ว่ามันคืออะไรเขาไม่พูดเขาไม่ออกมาแก้ แต่ไม่ออกมาแก้ไม่พอแต่เอาแชท ที่ตัวเองอยากให้คนอื่นเห็นน่ะ ไปโพสต์ปิดชื่อคนอื่นเปิดชื่อตัวเอง อันนี้เบียร์สงสัย เบียร์มีคำถามอยากทราบ ไม่รับเนี่ยแชทมันอะแชทมันมีจริงๆนะคือ เบียร์ถามหน่อยว่า ทำไมถึงต้องทำให้คนอื่นอ่ะเขาเข้าใจแบบนั้น ทำไมถึงต้องทำให้คนอื่นเขาเข้าใจแบบในข่าว ทำไมถึงไม่ออกมาแก้อะไร ไหนที่มาพูดความจริงเรามาพูดความจริงกันนะ เออถ้าอยากให้แรงก็จะแรงก็จะแรงให้สุดได้ ในข่าวเนี่ยมันแรงมากนะทุกคน มันไม่ธรรมดานะ เรามาคุยกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ